ยินค่ะฟังอยู่ค่ะ
ผมร้อยตำรวจเอกองคชาติอันทะโอฬารครับ จากศูนย์ป้องกัน
ค่ะ
ปราบปราม เงินกู้นอกระบบครับ
ค่ะ
เขาตั้งโอนสายมาที่นี่ครับ
อ๋อเหรอคะ
เขาบอกว่าเขาอะครับได้รับความเดือดร้อน จากการทวงหนี้ ของเงินกู้นอกระบบครับ
อ๋อค่ะ
ครับนี่ไม่ทราบว่าจากไหนครับ
อ๋อนี่เหรอคะ จากเงินกู้ค่ะ
เงินกู้ของบริษัทอะไรอะครับธนาคารอะไรครับ
KTB ค่ะ
KTB ธนาคารอะไรครับ KTB เนี่ย
กสิกร
กสิกร ของสาขาไหนอะครับ
แล้วคุณจะรู้ไปทำไมคะคุณไม่ใช่เจ้าของ
ก็ไม่พอผมไม่ได้เจ้าของครับด้วยเขามาแจ้งผมก็อยากจะรู้นะครับว่ามันข้อมูลที่เขาให้ผมกับที่คุณให้มันตรงหรือเปล่าครับ
เหรอคะ
อย่างน้อยๆถ้าคุณเป็นเจ้าที่จะ
แล้วเขาให้ข้อมูลของคุณเป็นยังไงคะ
เขาบอกว่าเขาอะครับได้รับ ความเดือดร้อนจากเงินกู้นอกระบบที่คิด ดอกเบี้ย สูงกว่าที่กฎหมายกำหนดแล้วมีการทวง ที่แบบมีการข่มขู่แล้วก็โทรไปทวงกับคนข้างเคียงซึ่งมันผิดกฎหมายการทวงหนี้เขาก็เลยเข้ามาแจ้งที่ศูนย์ศูนย์ก็เลยรับดำเนินการว่าถ้ามีโทรมาก็คือให้ตั้งโอนสายมาที่นี่ครับ
แล้วคุณตำรวจไม่ถามเขาเหรอคะว่า แล้วเขาเป็นหนี้อยู่ที่ไหนบ้าง แล้วทำไมเขาถึงไปกู้
ที่เขาบอกอะครับเขาไม่ได้กู้ที่ KTB แบบที่คุณบอกแล้ว KTB ก็ไม่ใช่การธนาคารกสิกรด้วยครับ
แน่ใจเหรอคะ
KTB คือธนาคารกรุงไทยครับ
แน่ใจเหรอคะ
นั่นแหละครับ KTB มันไม่ใช่กสิกรครับมันเป็นธนาคารกรุงไทยครับ อ้าวว่างเสียแล้ว